เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Go Ki นะครับ เป็นช่อง cast เกมสไตล์ใหม่นะครับผม เป็นช่องเกี่ยวช่องเล่นเกมอนิเมะนะครับผมมาหมดนะฮะ เมื่อไหร่กูจะพูดจบ โอเค สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง Go Ki นะครับผมแต่ตอนนี้ก็อยู่เกม Identity V นะครับผมเป็นเกมหนีเอาตัวรอดคล้ายๆดบดนนะฮะหรือ Dead by Daylight เนี่ยแต่ว่าเป็นในเวอร์ชั่นของมือถือก็น่าจะรู้เกมออกมานานก็จัดเลยละกัน ผมตัวตึงนะเกมเนี้ยคือผมค่อนข้างเซียนอะ โมเยอะก็จัดเลยละกัน คือตอนนี้ผมก็มาโชว์ ทำตัวหิวแสงอะคือผมจะมาโชว์จุกระดับในพรีเมียมอะ ซึ่งตัวเราจะมีหมอนะหมอนี่ตัวฮิวแรงแล้วก็จะมีตัวทีมเราตัวเราลูกเก้าอี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ แล้วจะมีตัวหุ่นยนต์นะมันสามารถเรียกหุ่นยนต์เอา ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะมีลัคกี้กายนะฮะ ตัวจู๊มาสองว่ะเอาว่ะเกมตึงตัวตึง เอาว่ะ ด่านสวนสนุกว่ะดูซิกูจะสนุกหรือเปล่า แรกๆก็อย่าทำตัวหิวแสงอะซ่อมเครื่องไปก่อนนะ ล่อตีนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชิวๆไปชิวๆไป ไม่ค่อยมีอะไรมากเน้นสีเหลือง เอางั้นดูเข้ารอบกันไว้ เพื่อดูฆาตกรไม่ได้หลอน เฮ้ยอะไรอะ เรียบร้อย โอ้แสดงว่าอยู่โคตรไกลออร่าไม่ขึ้น เรียบร้อย <laughs> ถ้าซ่อมโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นถ้าหยินหยางมั้ยนะ โกงนะฮะหยินหยางฮะโอ้ ตีโคตรไกล เราเป็นคนดีหรือเปล่า เราคนดีอยู่แล้วครับดีอย่าห่างเหินดีหลายๆเท่ากูไปก่อนละ Family คือพรรคพวกที่น่ารักโอ้จะอยู่ไกลเกินไปนะ เฮ้ยยะ ฆาตกรเกมนี้เป็นไรวะชอบเฝ้าวะ จัดดิจัดดิตีกูตีกูนี่ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนตีกูตีกู เอาดิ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 แทงโอ้โห หิวได้ไหม <laughs> ยังไงฮะยังไงฮะเราก็ถ่วงเวลาให้เพื่อนมีลุกเองถ้าเพื่อนลุกเอง ก็จัดเลยละกันเพื่อน แล้วก็เดินทำตัวหน้าเด้าอยู่นี่ฮะยังไงฮะฆาตกรยังไงฮะเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่ากล้ามีหรือเปล่ากับผมอะเฮ้ย กล้ามีหรือเปล่ามีลุกเองหรือเปล่าฆาตกรก็ฮิวเพื่อนมาเลยหนึ่งที ฮิวไปหนึ่งทีก็ไม่เป็นไรไม่ฮิวก็ไม่เป็นไรไม่ฮิวก็ไม่เป็นไร เนียนเหรอคิดว่าเนียนเหรออันนี้ อ้าวลุกเองอะจัดไปอ้าว ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรยังเนียนอยู่ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่คนนี้ยังเอาอยู่ ยังไงเอ้ยเครื่องซ่อมไว้นะลูกๆเอ้ยไม่เห็นเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าจะเอา เห็นแล้วยังไงครับไม่หวั่นเก๊กไม่เกรงอยู่แล้วฮะ เอายังไงเอายังไงเอาจะ วางลงก่อนฮะจะมาไล่ผมหรือเปล่ายังไง อ่ะหิวอีกแล้วฮะดูมึนๆนะฮะเอาเรียบร้อยฮะโอ้โหแตกฮะรู้เรื่องฮะแทงให้หนึ่งที มึงไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะมึง อะไรฮะฆาตกรเบ้าแล้วฮะเบ้าแล้วเบ้าอีกนะฆาตกร จัดไหมฮะ อะไรไม่รู้ว่าแก้ตายไปก่อนหนึ่งทีฮะ ดูเบอร์นะฆาตกรคนนี้ฮะ โอ้ดูเบอร์นะฮะ เอาเรียบร้อยอีกแล้วฮะเอาโอ้โหไม่เป็นไรฮะ คาร์บอยนั่นคาร์บอยต้องจัดแล้วคาร์บอยต้องช่วยแล้ว โอเควิ่งทำตัวหน้าด้าวทำตัวหน้าด้าว เฮ้ยฆาตกรเบ้าแล้วฆาตกรเบ้าแทงให้โอเคสวย ดีดี โอ้โหถือว่าทำงานด้วยกันเป็นระบบฮะ โอ้โห ถือว่าทำได้สวยอะสำหรับคาร์บอยคาร์บอยเปล่า นักสำรวจแร่นะฮะ ต้องไปหาเพื่อนให้ช่วยฮิวซะแล้วฮะถือว่าทำได้ดีกันเลยทีเดียวนะฮะจังหวะนี้ เราโดนตีไม่ใช่ปัญหาฮะ ปัญหาที่ว่าใครจะฮิวกู ซ้อมก่อนเลยละกัน เอาอีกแล้วเหรอคนสวนเฮ้ย ขนาดนั้นเลยนะเพื่อน มันตายนะฮะไม่ต้องช่วยมันหรอก ไม่ไหวจริงว่ะ หรือว่ายังโอ้ตายแล้วฮะ ศพต่อไปอาจจะเป็นเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ มีอาการว่ามา เรามีอะดรีนาลีนฮะ คือมันเป็น perk ครับผมคือถ้าแบบซ่อมเครื่องหมดผมจะฮิวทันทีเลย มาเปล่ามานะมานะ มานะ มานะ ได้ยินเสียงนะ อ๋ออยู่นู่นนะอยู่นู่นนะหลอนไปเองนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ่อมอยู่ได้ซ่อมได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเพื่อนไม่จริงหรือเปล่า ไม่จริงใช่ไหมเพื่อน เกมนี้ไม่ชอบจุกแอบได้แอบนะเกมนี้อย่าไปห้าวเลยจุกไม่ยามจำเป็นนะฮะ แต่ผมก็เซียนอยู่อะในการจุกอะ ฆาตกรเจอผมนี่ซวยเลยนะเหรอวะ เอาว่าไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะผมว่าฆาตกรตัวเนี้ย ไม่ค่อยตึงไม่ค่อยตึง หิวหิวหิวฉันหน่อย ผมต้องหิวก็ได้โธ่ Family คืออะไรเฮ้ย น้องชาย Family คืออะไร เฮ้ย เออ เอ้ยฮิวเร็วนะถือว่าฮิวเร็ว ปกตินี่ฮิวอย่างกระเต่า นี่ก็ชานะเนี่ย เอาไปเพื่อน ไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ยไม่จริงใช่ไหมโอ้ยเล่นอยู่เพื่อนเราเล่นอยู่ เราจะไปเสียบแทนนะเปล่าเพื่อนเราค่อนข้างตึงตัวเพื่อนเราค่อนข้างตึง <laughs> ค่อนข้างตึงค่อนข้างตึงเฮ้ยตาแดงวะน่ะโอ้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันจุกได้คนเดียวขอ ตัวนี้กูขอตัวนี้กูขอ เอ้ยมันไม่เอาผมเลยอะคือแบบมันแค้นตัวนั้นจัดเลยอะ ปักตาเหรอปักตาก็ อาเรียร้อยเพื่อน ยังไม่สนใจผมเลย นี่ผมพยายามทำตัวหน้าเด้าทำตัวหน้าเด้าแล้วทำตัวหน้าเด้าอีกอะเราต้องไปแทงปะหรือว่าเราต้องไปแทงปะเอาเรียร้อย ยังไงยังไงเพื่อนยังไงยังไงยังไงเพื่อนตีกูดิมึงเอากูดิ เอ้ยไม่สนใจเลยอ่ะ เออเอา <laughs> เฮ้ยสนใจเขาหน่อย เรียบร้อยเอาละไงฮะยังไงฮะยังไงฆาตกรฮะฆาตกรมึนนะเปล่าฆาตกรมึนนะเปล่าโอ้โห ยังไงโอ้โหถือว่าจุกได้ดีถือว่าทำได้ดีฮะสำหรับ เราติดตามอย่างขอบสนามอะเอ๊ะมันตีไม่คมนี่หว่า ร้อนเกินไปฮะสำหรับ CPU ฮะยังไงฮะเขาไม่สนใจฮะ เขาอยากได้อยากโดนจริงๆฮะ <laughs> ทำตัวนั้นถ้าจอเมื่อกี้เขาตีผมร่วงเลยนะ จังหวะนี้ยังไง ยังไงฮะยังไงยังไงยังไงได้อยู่ยังไงยังไง ยังไงตีผมว่าเปล่าคือยังไง เอ้ย เฮ้ยผมไม่ได้เตรียมนะเว้ยมันตีทุกคนยกเว้นผมอะ ก็งงอยู่เหมือนกันสงสัยไม่อยากเจอตัวตึง เออ ตาแดงก็เปล่าต้องคอยรอดูกัน ไม่หนุกเลยว่ะ ผิดหวังว่ะ ฆาตกรขอตึงๆหน่อยดิ ใช่เพื่อน โอเคมีแท็กมือกันด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยตาแดง เรียบร้อยเครื่องโจรกูช่วยเพื่อน ถึงนายจะออกอ่ะก็ออกไปเลยเฮ้ย ออกว่ะ เนี่ย family มันไม่มีค่าสำหรับนายเลยใช่ปะเหงื่อตาแดงแต่เราก็ช่วย ไม่ไปฮะไม่ไปครับ ไม่ไปครับไม่ไปครับตัวตึงครับ รอให้ได้แล้วกัน ก็ผมได้ก็ผมแทนได้ เฮ้ยเล่นไปเล่นไปจูคมจูคมมานี่มานี่ อะไรล่ะอะไรล่ะ หนีไปเพื่อนหนีไป หนีไป หนีไปลูกหนีไป หนีไป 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 หนีไปลูกหนีไป โอเคสวย อะไร ไม่เสมอชนะ ไม่ได้อะไรเลย เอาว่าบีแลบว่า เอาละครับก็เกมนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันได้นะครับผมก็ถ้าใครอยากดูแบบผม stream ทุกวันนะใน Facebook ก็สนใจก็กราบ มาดูผมได้นะครับขอบคุณครับ